ทุกคนวันนี้มาทำคลิปกัน นี่คือเพื่อนฉัน ชื่อว่าไข่มุก ทำไมแต่งตัวเหมือนกันเลยอะ แล้วก็คนนั้นก็เพื่อนจะทำอะไรไม่รู้ วันนี้จะมารีวิวสอนแต่งตัวแบบนี้กันนะ นี่ โอเค แล้วก็คนนี้น่าจะสวยเหมือนกันมั้งน่าจะสวยเหมือนกันแหละ วันนี้มาสอนแต่งตัวแบบนี้กันนะ มาดูกัน โอ้ไม่ต้องหรอก โอ้ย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 กดออกไม่ได้ วันนี้จะพามาทำคลิปกันนะฮะ มาทำคลิปกันนะ แป๊บหนึ่งนะ ขอพิมพ์ก่อน โอ้ย บ้านที่เท่าไหร่อ่ะสอง สวัสดีนี่คือเพื่อนฉันนะฮะ แต่งตัวได้เท่มาก เหมือนกันเลยฮะ แล้วคนนั้นใครนะ ใครอะ อ๋อโอเคมาละ อืมวันนี้มาพารีวิวบ้านหลังนี้กันนะ นี่ ไปกัน อืม นี่คือส่วนของห้องนอนนะฮะ นี่คือส่วนของตู้เสื้อผ้า อันนี้ห้องน้ำ เดี๋ยวค่อยพาไปรีวิวข้างบนนะ โอ้ย ใครล่ะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยววันนี้มาพารีวิวบูเฮเว่นกันนะ มากันค่ะอ๋อไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะกำลังพิมพ์ โอ้ยพิมพ์ผิด โอเคมารีวิวกันต่อนะ วันนี้มาสอน สอนหาหูแบบนี้กันนะคะถ้าใครยังหาไม่เจอ ตอนแรกกดไปที่อันนี้กดไปที่หมวกนะคะทุกคน แล้วก็เลื่อนหาไปเรื่อยๆ สำหรับบางคนที่ดูแล้วก็เอาไปบอกคนอื่นได้นะ <laughs> โอ้ยหายากมาก เฮ้ย ยากจังอ่ะ หาไปเรื่อยๆก็เจอแหละ แล้วพิมพ์อะไร อ่า เฮ้ยหาไม่เจอ ถ้าใครใครอยากเจอก็ อืม อืม อ่านี่ไง อยู่ตรงประมาณหมวกเสียนี้นะ นี่นี่นี่ เนี่ยตาลาลีตาลาล่ากับหมวกอันนี้ แล้วก็นี่ก็เจอเลย ต่อไป อืม ไม่ต้อง ถ้าถ้าวันนี้ไปหาจับเอานะ พอดีจับไม่ได้ <laughs> มาดูแมปเวเว่นกันนะว่ามีอะไรบ้าง ไม่ตามมาเลย อืมไม่มีอะไรทำแล้วอะเดี๋ยววนไปวนมาอย่างนี้แหละ อืม คนนี้งง งงอะไรไม่รู้ แต่ฉันไม่มี Robux นะอย่าอย่าคิดว่าไม่อย่าคิดว่ามี Robux นะไม่มีนะ ฉันออกแบบแล้วชุดหายนะ พูดจริงออกแบบชุดหายนี่ นะฮะ แล้วทำอะไร วันนี้มาปล้นบ้านวันนี้มาปลอมตัวเป็นแมวกัน นี่แมวนะคะแมวแมว เป็นแมวนะแมว โอเค ไปกัน อืมอันนี้แหละ วันนี้จะมาบินกันนะทุกคน ไปทางไหนเนี่ยจะไม่ได้ โอ้ วันนี้จะพามาบินกันนะฮะ แป๊บนึงพิมพ์ก่อน แป๊บนึง ไปกัน ทางนี้เปล่า ใช่ไหม อืม อืม มองผิดทาง ไม่เมื่อยปั่นจักรยานดีกว่า อ่ะอ่ะมาอ่านในแชทมันก็เหมือนจริงๆนะสองวันหรือสองวิ ยังไม่ทันได้หยุดเลย บางคนเขายังไม่ทำอะไรการบ้านเลยก็ได้เพราะว่าฉันไม่มีการบ้านฉันก็เลยไม่ดูนะฮะ มากัน ถ้าใครขี้เกียจไต่ก็แบบนี้ได้เลยโอเค งานแต่แบบนี้เนี่ยคนน่าจะรู้หมดแล้วนะแต่สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้นะฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาจักรยานไปเลยเนี่ย อ่านี่ถึงแล้วนะทุกคน มาพังบินกันถ้าใครโดนแบนบ้านหลังไหนก็ บินไปตามบ้านหลังนั้นได้เลย นี่ อ่านี่แบบนี้นะฮะ สมมติว่าพวกเราจะไปบ้านตัวเองบ้านพวกเราอยู่นู่นใช่ไหม นั่นน่ะ ถ้าบ้านพวกเราอยู่นู่นแต่ถ้าบ้านพวกเราอยู่ไกลก็ตามหาไปเรื่อยๆนะ แต่อย่าเพิ่งลบบ้านทิ้งโอเค ถ้าเพื่อนหาพวกเราไม่เจอก็บินอย่างนี้ไปเลย วันทูทีเก้าก็โดดลงไปไม่ตายหรอก โอ๊ยเจ็บ <laughs> สวัสดีนะฮะโอ้แต่งตัวเท่มากเลยอะสอนแต่งตัวหน่อยสิ อ้าว เฮ้ยแต่งตัวอีกแล้ว จังหวะดีออกคลิปไหม ฮัลโหล พิมพ์แป๊บนึงนะ ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมฮัลโหล โอ้ยไม่อยู่มั้ง แป๊บนึงนะ โอเคนะ ถ้าใครลงแล้วก็ไปดูที่ YouTube ได้เลย วันนี้พามารีวิวต่อนะฮะ เมื่อกี้เมื่อจะคุยกับเพื่อนไปนะฮะ อืมถ้า เออ เดี๋ยววันหน้าจะพามารีวิวเกมแมวเหมียวนะฮะ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปไว้ก่อน บาย